10 เทคนิคสร้างแรงบันดาลใจ พิชิตเป้าหมายในชีวิต เราเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน วิธีที่จะไปให้ถึงเป้าหมายของแต่ละคนก็ย่อมแตกต่างกัน แรงบันดาลใจเป็นเสมือนแรงผลักดันในชีวิต ให้คุณก้าวไปข้างหน้า ชวนคุณค้นหาเทคนิคสร้างแรงบันดาลใจพิชิตเป้าหมาย ข้อที่ 1 ต้องมีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ก่อนที่เราจะพิชิตเป้าหมายนั้น เราต้องรู้จักก่อนว่าเป้าหมายของเรานั้นคืออะไร เป้าหมายที่ชัดเจนทำให้เรารู้ว่าเราต้องการที่จะเป็นอะไร ผู้ที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ก็เหมือนคนที่ไม่มีแรงผลักดัน ขาดแรงจูงใจ และจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต 2. การเขียนเป้าหมาย การสร้างภาพความฝันที่ตัวเองต้องการอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะตอนก่อนเข้านอน ในโลกนี้มีกฎแห่งการดึงดูด หากคุณหมกมุ่นครุ่นคิดเรื่องใดเป็นประจำ คุณก็มักจะได้สิ่งนั้น จงจินตนาการถึงเป้าหมายของเราบ่อยๆ แล้วชีวิตของคุณก็จะเดินทางไปสู่เป้าหมายหรือความฝันของคุณเองได้สำเร็จในที่สุด 3. การอ่านหนังสือดีๆ หนังสือที่ดีสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้ โดยเฉพาะกับคนบางคน ผู้นำของประเทศหลายคน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ได้อ่านหนังสือของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ทางการเมือง ผู้นำประเทศเหล่านั้นจึงได้สร้างแรงบันดาลใจในตัวเองขึ้น เขาเหล่านั้นจึงเกิดความต้องการที่จะเป็นผู้นำประเทศเหมือนกัน ชีวประวัติของผู้นำในหนังสือบ้าง 4. จดบันทึก คนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะใช้เวลาอย่างน้อย 1 ชั่วโมงต่อวันในการคิดเพื่อจะคิดอย่างมีประสิทธิภาพ การจดบันทึกจึงช่วยให้เราจำสิ่งสิ่งนั้นได้ดีขึ้นหลายเท่า นอกจากนี้คุณยังสามารถจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ เช่น ความสำเร็จ ความล้มเหลว ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้ เมื่อเราได้ย้อนกลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง 5. การหาแบบอย่างหรือบุคคลตัวอย่าง โดยเฉพาะบุคคลที่ประสบความสำเร็จหรือบุคคลที่อยากจะมีชีวิตแบบเขา ก็เป็นอีกทางหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจขึ้นภายในตัวเอง ศึกษาว่าเขามีแนวคิด แนวปฏิบัติอย่างไร จึงประสบความสำเร็จ ความสำเร็จเราก็สามารถนำเอามาสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อต้นแบบสู่ความสำเร็จของเราได้ 6. รู้จักบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และชาญฉลาด ทุกคนในโลกนี้มีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันหมด แต่สิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่าง คือ ใครใช้เวลาที่มีอยู่นั้นได้คุ้มค่ากว่ากัน ไปกับเป้าหมายของตนหรือไม่ เมื่อตระหนักได้ตามนี้ จะทำให้รู้ว่าควรมุ่งมั่นต่อเป้าหมายของตน และดำเนินชีวิตได้ดียิ่งขึ้น 7. ความผิดพลาดมีไว้ให้เรียนรู้ ไม่ได้มีไว้ให้เจ็บช้ำ หรือโศกเศร้าเสียใจ แน่นอนว่าเราทุกคนไม่สามารถห้ามการเสียใจหรือโศกเศร้าเมื่อเกิดความผิดพลาดได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เมื่อรู้ว่าผิดพลาดแล้วให้คิดหาสาเหตุของความผิดพลาดนั้น แล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขไม่ให้เกิดขึ้นได้อีก 8. ควรสร้างทัศนคติแบบฉันทำได้ นี่คือหนึ่งในทัศนคติที่สำคัญที่สุดในการจะประสบความสำเร็จ คนเรามีโอกาสเข้ามาในชีวิตมากมาย แต่หลายๆคนก็ได้ปฏิเสธโอกาสเหล่านั้นด้วยคำว่าทำไม่ได้ ซึ่งทำให้หลายๆคนล้มเหลว เมื่อเราคิดว่าเราทำได้ ร่างกายทุกอย่างก็จะเกิดการตอบสนองต่อความคิดนี้ แต่เราก็จะเห็นเราสามารถทำสิ่งต่างๆได้ ซึ่งจะก่อให้เกิดแรงบันดาลใจ ที่จะทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จ 9. มองโลกในแง่ดี คนมองโลกในแง่ดี มักมีโอกาสดีกว่าคนอื่น เพราะเมื่อมองโลกอย่างเป็นบวก ก็ช่วยให้มีสุขภาพจิตดี ความคิดโปร่งใส และทำให้เกิดจินตนาการและแรงบันดาลใจที่ดีเกิดขึ้นมาได้ 10. ทำสิ่งที่ไม่เคยทำไปในที่ที่ไม่เคยไป เมื่อไรก็ตามที่ชีวิตได้ลองทำหรือได้ไปในสถานที่แปลกใหม่ ที่น่าตื่นตา ตื่นใจ แล้วความเบื่อหน่ายมันจะหายไปภายในพริบตาเดียว คุณจะรู้สึกว่าชีวิตยังมีอะไรที่น่าค้นหาอีกเยอะ แล้วแรงบันดาลใจก็จะหลั่งไหลพลั่งพลูเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว